คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย LAWABUX บริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแมปที่มีชื่อว่า Speed draw Speed draw ตลอดไป และในวันนี้นะคะเราก็จะมาวาดให้ทุกอย่างเป็นโลลิกันนั่นเองยูฮูก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยแล้วแบบว่าทำไมโจทย์เป็นภาษาอังกฤษอ๋อก็ฉันเป็นภาษาอังกฤษยังมันต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วแกถามอะไรแปลกๆเด้อก็ตอนนี้กำลังรอห้องนะคะ ก็ต้องรอต่อไปโอเค ตอนนี้ก็ได้ผ่านช่วงหมดไปแล้วนะคะใกล้จะถึงเวลาที่เราจะได้วาดแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยจอยน่ารักมากเลยเฮ้ยเขาไปเอามาจากไหนต้องมีบ้างแหละต้องมีบ้างแหละห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยมาเลยหมูหมูที่เป็นโลลิเหรออุ้ยแกมันน่ารักมากมาเริ่มเลย เสร็จไม่ทันทุกคนแต่ว่าก็ได้อยู่นะแบบ <laughs> มีความเป็นน้องอยู่เป็นโลลีอยู่โอเคอุ้ยน่ารักมากเอาไปเลยสามดาวอุ้ยเราน่าจะเติมแก้มแบบนี้ให้ด้วยเนาะแบบนี้น่ารักมากเลยอะเอาไปเลยค่ะสามดาวไม่ไม่เท่าไหร่อะขอให้สามแล้วกันนะยังแบบว่ายังไม่สุดเอออันนี้ขอให้สองแล้วกันอย่างน้อยมันก็ยังตรงโซนนะคะโอ้ไม่เหมือนที่แล้วเลยวะไม่เหมือนที่แล้วเลยอ่ะให้สองแล้วกันนะไม่เหมือนที่แล้วเลยวะแกคล้ายๆกันอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยแต่ว่าก็ยังสู้รูปแรกไม่ได้นะคะ อันนี้แบบไม่มีจมูกด้วยอ่ะ อันนี้มันหนูเลยอะหนูหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย อันนี้น่ารักมากเลย แต่ยังสู้รูปแรกไม่ได้นะ รูปแรกมีสีด้วย แต่อันนี้ไม่มีสีกันเลยขอให้สองแล้วกัน ว้า หมูน้อย โลลิสไม่มี แปลว่าต้องโหวตแล้วปะโหวตเลย เอาเลยเริ่มเลย เริ่มเลยโหวตเลย อุ้ยอันนี้เมื่อนี้ขอให้สองแล้วกันค่ะ ยังสู้รูปแรกไม่ได้เนาะ น่าจะคนสุดท้ายแล้วคิดว่านะ ถ้ามีคนหนึ่งก็เยอะละ มีคนหนึ่งปะอ่า และผู้ชนะก็คือ ตะเดเย้ขอบคุณมากๆเลยที่โหวตให้นะคะน้องโลลิเราได้ติดอันดับด้วยที่สองเลยเยี่ยมจริงๆไปดูโจต่อไปกันดีกว่านะคะว่าโจต่อไปจะได้เป็นอะไรรอกันไปเลยสิบห้านาทีเอ้ยสิบห้าวิสิบห้านาทีอะไรล่ะ โจต่อไปนะคะก็คือเพนกวินอุ้ยทำไมวันนี้เราได้โจทย์ดีจังเลยวะทุกคนแบบเป็นโจทย์ที่เหมาะแก่การวาดโลลิของเรามากเลยอะเจ๋ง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 ถือว่าดีค่ะถือว่าดี เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ เย่เย่เย่ทันอยู่ทันอยู่ เย่เพนกวินโลลิเรียบร้อยค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยคนนี้เขาแบบเขามาตึงนะเขาน่ารักนะแต่รูปหมูละน่ารักมากเลยทุกคนขอให้สามดาวเลยจ้า อุ้ยนี่ก็น่ารักไอ้นี้ยังสู้รูปแรกไม่ได้นะคะขอให้สองดาวแล้วกันว้าอันนี้อะไรอ่ะนี่ขอให้หนึ่งแล้วกันนะอันนี้อ่านไม่ออกอะ อะไรอะอ่านว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันขอให้หนึ่งแล้วกันนะ What is that What อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะขอให้หนึ่งแล้วกันนะคืออะไรปลาฉลามว่าไม่ชอบเอ้ยน้องเพนกวินโลลีน่ารักมากเลยต้องบอกแล้วป่ะน้องน่ารักขนาดนี้จะไม่บอกได้ยังไงเพนกวินลูกบาดใจหิมะหรือก้อนเมฆเด้อขอให้หนึ่งแล้วกันนะและผู้ชนะก็คือ ตะดืออ้าว เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะมีหกคนทุกคนโหวตให้เราหนึ่งดาวแก กูก็เพนกวินด้วยวะก็เด็กใส่ชุดเพนกวินอะแล้วแล้วเราที่แบบตั้งใจวาดอะเขาก็ตั้งใจวาดใช่ปะทุกคนตั้งใจวาดอะแต่แบบแกโหวตกับคะแนนอะแกทำไปเพื่ออะไรวะแกไปทำไมอะเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บเนี่ยทุกคนมันคือสาเหตุที่เราไม่อยากเล่นแบบเนี้ยแล้วแบบ แกมาเล่นอะแกตั้งใจวาดเราก็ตั้งใจวาดอะแล้วก็โหวตให้แกแบบเต็มใจอะแบบแกได้เท่าไหร่แกก็ได้เท่านั้นอะแกโหวตให้แค่หนึ่งดาวลูกอมลูกอมโลลิมา ฉันเครียดเลย โอ้ my god ไม่ทันแล้วทุกคน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ก็ได้อยู่นะคะลูกอมเสร็จแล้วอู้หูโลลิเหมือนเด็กเลยเอาจริงไม่เหมือนไม่เหมือนโลลิแต่เหมือนเด็กก็โลลิมันก็ตัวเล็กป่าวะก็คล้ายๆเด็กอุ้ยอันนี้แบบลูกอม หรือเปล่าคืออะไรอะนี่ลูกอมใช่ปะขอให้หนึ่งแล้วกันค่ะเรียบงงๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรอะ เอาไปหนึ่งแล้วกันนะยำอร่อยเหรอคืออะไรอะคือนี่เป็นลูกอมอ่ะนี่เป็นลูกซองลูกอมแล้วนี่ก็ลูกอมใช่ปะอุ้ยนี่สีลูกอมของเจลเลยค่ะสองดาวลูกอมนี่น่าจะอยู่ในปากปะแต่ของเรานี่น่าจะเป็นแบบลูกกวาดไหมแบบเป็นลูกกวาดเหรอเพราะว่ามันไม่ได้อมอยู่ในปากอะ <laughs> เกี่ยวปะเป็นแบบขนมมันก็ลูกอมอะแต่แบบมันไม่ได้อมอะเอ้ยมันก็อมอยู่เนี่ยน้องออกจะน่ารักอะแกต้องโหวตแล้วปะ น่ารักขนาดนี้จะไม่โหวตได้ยังไงล่ะใช่ไหมเฮ้ยอันนี้สวยมากอันนี้แบบเป็นดินแดนขนมเลยนะคะอันนี้ขอให้สามดาวเลย เฮ้ยสวยอะอันนี้ขอให้สี่แล้วกันเป็นจะได้ชอบมากชอบมากและผู้ชนะก็คือ ตึ๊ดเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่โหวตให้นะคะ ยีเอ้าแล้วทำไมดินแดนดินแดนขนมกวาดกูไม่ขึ้นมาเลยอะเฮ้ยทุกคนดินแดนขนมหวานมันสวยมากเลยนะเว้ยชูสายสี่ดาวถ้าห้าดาวก็คือแบบ จะขึ้นมาที่สองใช่ปะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากให้วาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ